ตรงนี้นะครับสังเกตเงาครับจะเป็นเงาของเจดีย์ครับผม เป็นเงาของพระธาตุเลยนะ เป็นเศียรพญานาคครับ โอ้โห มาถึงจุดนี้ขนลุกเลยนะครับผม เลาะริมหน้าผามาเลยนะครับผม ตรงนี้ครับ เหลือแต่โครงไม้ครับผม โอ้ ครับตอนนี้ผมเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ครับ ตรงนี้จะมีการต่อเติมครับผมทำเป็นกุฏิพระครับ สวัสดีครับผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมสถานที่แห่งหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นถ้ำที่หลวงปู่มั่นนะครับท่านเคยมาจำพรรษานะผมและได้เทศนาธรรมนะผมจนคนที่กำลังจะทำลายตัวเองโดยเชือกครับกลับใจไม่ทำลายตัวเองนะผมถ้ำนี้ชื่อว่า ถ้ำภูศรีแก้วครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูศรีแก้วนะครับผม เป็นวัดสังกัดฝ่ายมหานิกายครับผม ตอนนี้มีพระท่านจำพรรษาอยู่สองรูปนะครับผม นะครับภายในวัดนะครับผมก็จะมีกุฏิพระนะครับผม หลายหลังครับ ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นกุฏิพระครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มีพระท่านจำพรรษาอยู่สองรูปนะครับผม แต่กุฏิก็จะว่างหลายหลังครับ นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะผมก็จะมีกุฏินะครับผม กุฏิแต่ละหลังก็จะมีห้องน้ำนะครับผมวัดภูศรีแก้วแห่งนี้นะผมก็จะมีถนนนะครับผมที่ ลาดยางนะครับผมลาดยางมะตอยขึ้นมาถึงวัดได้เลยครับผม ถนนเส้นนี้นะครับว่ากันว่ามีผู้ใจบุญครับผมมาสร้างให้เนื่องจากถูกเลขครับ ฝั่งด้านนี้นะผมก็จะเป็น ศาลาเนาะเนาะ นะครับศาลาหลังเล็กๆนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นครับเหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมนะครับผม จุดนี้น่าจะเป็นศาลาโรงครัวครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็ยังมีกุฏิพระอีกนะครับ อ๋อ มีกุฏิหลายหลังมากครับ ก็วัดแห่งนี้นะครับผมห่างจากหมู่บ้านนะครับ ประมาณ สามกิโลกว่าๆนะครับ เกือบสี่กิโลนะครับผม ตรงนี้จะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เข้าไปนะครับ ขออนุญาตพระอาจารย์ท่านนะครับผม สวัสดีครับสาวผู้พัน
สวัสดีค่ะ
อ่านี่ครับผม
สาวผู้พันมาไหว้พระขอพร ก่อนที่จะเดินทางขึ้นด้านบนค่ะคุณนัน
โอเคป่ะ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ป่ะครับผมเดินทางขึ้นด้านบนนะครับผม
นะคะพระท่านนะไปรออยู่ด้านบนแล้วนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็น
อ๋อ ครับผม
องค์พญานาคทั้งสองขององค์ท่าน
อ๋อ ครับ ก็คือเมื่อกี้นะผม ผมได้เข้ามากราบขออนุญาตพระอาจารย์ท่านถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับผม ท่านก็เล่าว่าท่านเจอนะครับ หินนะครับ รูปพญานาคนะครับผม ท่านเรียกว่าถ้ำนาคีนาคาภูสีแก้วนะครับผม เพิ่งพบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ท่านก็บอกชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านด้านล่างเนาะให้ขึ้นมาดูครับ ชาวบ้านบอกว่าเกิดมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะครับ ไม่มีใครรู้จักเลยครับ พูดง่ายๆก็คือเพิ่งค้นพบนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดพญานาคครับผม เดินขึ้นมาครับ โอ้โห สวยมากนะครับตรงนี้นะ คือด้านบนนะครับผมจะเป็นยอดเขาแล้วครับ ยอดเขานี่คือจะเป็นหินก้อนใหญ่มากๆครับ ลักษณะนี่คือภูทอกเลยนะครับผม สวยครับสวยสวยมากนะครับโอ้โหเดินขึ้นมาสูงครับผม ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆครับผม เป็นปางประจำวันเกิดนะครับ โอ้ ขึ้นมาตรงจุดนี้ครับ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงเลยครับผม เราเดินมาถึงบันไดนะครับผม ขึ้นไปยังถ้ำด้านบนแล้วครับผม โอ้โหนี่อาจจะส่องเห็นมันเป็นกุฏิพระนะครับผม พร้อมลุยหรือยังครับสาวพาน
พร้อมค่ะ
โอเคครับไป
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะครับผมเดินมาถึงทางเข้าถ้ำแล้วครับผม เดินมาตรงนี้รู้สึกได้เลยครับ มีลมเย็นๆพัดออกมานะผมเหมือนอยู่ในหน้าแอร์เลยนะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ครับผมจากที่สังเกตเห็นนะครับ จะมีเป็นรูป หัวงูครับนี่ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดนี้ครับผมเป็นเหมือน เอ่อกำลังเฝ้าถ้ำแห่งนี้อยู่เนาะนะครับผม ไปนะครับผมเข้าไปด้านในกันนะ ตรงนี้ครับผมเย็นมากครับผมตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผมที่ ประดิษฐานอยู่ครับผมตรงนี้แปลกมากเลยครับ จะมีเป็นรูเป็นโพรงด้านบนนะครับผม โอ้โห มาเดี๋ยวขออนุญาต ไหว้พระก่อนครับผม ตรงจุดนี้นะครับผมจะมีพระพุทธรูปนะครับผมที่แกะสลักนะครับผมจากหินทรายครับ สาธุนะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหัวงูเหมือนกันนะครับผม อ๋อนี่ นะครับหัวที่หนึ่งหัวที่สองหัวที่สามคล้ายๆว่า หัวแต่ละหัวมาชนกันนะเหมือนนะครับผม อ๋อตรงนี้เหมือนนะ เหมือนไหมสาวพาน
ตรงด้านบนก็จะเป็นเหมือนหงอนออกมานะสาวผู้พันว่า
อ๋ออ๋อเนาะ
ใช่ค่ะสังเกตมา
เออแปลกแปลกแปลกครับผม
สักพักหนึ่งแล้ว <laughs> รู้ รู้สึกว่าเหมือนงอน
อ๋อ นี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะครับผมเป็นระเบียงไม้นะครับที่ยื่นออกไปนะครับ สามารถมองเห็นวิวด้านล่างได้นะครับผม โอ้ไม้น่าจะนานมากๆครับดูร่องไม้นะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นถ้ำพญานาคครับผมเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของปู่ภุชงค์นาคราชครับ นะครับจะเป็น เป็นเหมือนรูเข้าไปนะครับผม อ๋อตรงนี้เย็นมากครับเหมือนมีลมเย็นๆนะครับผมพัดออกมานะครับผม ตรงนี้เป็นอ่างหิน นะครับ สาธุนะครับผม เข้ามาแล้วรู้สึกแบบเย็นอกเย็นใจสบายใจเนาะสาวบุพานเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสถานที่นี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นนะครับผมท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับผมและก
อืม็
ด้านบนนะครับได้เทศโปรดชาวบ้านนะครับที่คิดกำลังจะนะพูดง่ายครับก็คือทำร้ายตัวเองด้วยเชือกนะผมจนชาวบ้านแบบกลับใจนะครับแล้วก็ไม่เลยแล้วก็ลงมานะครับจึงเป็นชื่อเรียกกันต่อๆมานะครับว่าผากลับใจนะครับอยู่ด้านบนนะครับผม
อืม อืม
ไปสาวพัน
มีทางขึ้นไปไหมคะคุณนัน
มีครับผมเราต้องอ้อมไปด้านหลังนะครับผม
อ๋อ
ฝั่งด้านนี้ครับอ่าสาวพันมาฝั่งนี้ครับผม
ค่ะ
ฝั่งด้านนี้จะเป็นจุดที่นะครับเพิ่งค้นพบใหม่เนาะเป็นจุดที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็เหมือนหัวงูนะครับนี่เหมือนหัวงูแบบกำลังเลื้อยลงมานะครับตรงนี้เป็นตาเห็นไหมครับตรงนี้เป็นตาตรงนี้เป็นปากนะครับผมอ๋อเหมือนกับหัวงูก้มก้มลงไหว้พระอย่างนี้เลยครับตรงนี้จะมีเป็นทางเดินนะครับผมสามารถเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งได้ครับนี่ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นนะผมของฤาษีครับขออนุญาตนะครับนี่ครับจุดที่ผมอยากให้ได้ชมนะครับผมคือจุดนี้ครับผมตรงนี้นะครับสังเกตเงาครับจะเป็นเงาของเจดีย์ครับผมเป็นเงาของพระธาตุเลยนะเหมือนมากเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนมากค่ะ
นี่ครับเหมือนมากๆเลยครับผมแล้วก็เดินเขาออกมานะครับผมจะเจอกับเป็นเศียรพญานาคครับโอ้โหมาถึงจุดนี้ขนลุกเลยนะครับผมเป็นเศียรเนาะแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนจะหอมแก้มหรือกระซิบอยู่นะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ <laughs> เฮ้ยแปลกนะครับผมมีขีดปากแบบเห็นได้ชัดเลยครับเหมือนกระซิบบอกหรือเปล่าชาวบ้านนะครับที่เป็นคนมาก่อสร้างบันไดเนาะมาอ่าเอาพระขึ้นมาอะไรขึ้นมานี่คืออยู่มาหกสิบเจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็คือไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จักเลยครับเป็นเรื่องที่แปลกอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะแปลกมากๆเลยนะคะ
ก็ ผม ก็ภูมิเจ้าที่เนาะท่านอาจจะเพิ่งเปิดก็เป็นได้นะผมถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเข้ามากราบไหว้ขอพรได้ครับผมอืมไม่แน่ครับผมใครที่โสดอยู่อาจจะได้เนื้อคู่นะครับผมในที่แห่งนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ถ้ำอีกจุดหนึ่งครับผมก็คือจุดนั้นจะเป็นสถานที่ที่พระท่านนะเข้าไปบำเพ็ญภาวนาก็เลยไม่อยากให้ผู้หญิงเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมได้ขออนุญาตพระอาจารย์ท่านแล้วท่านอนุญาตให้เข้าไปได้นะครับผม
ค่ะ
ถ้ำจะอยู่ด้านหลังฝั่งนี้ครับผมตรงนี้ลึกลับซับซ้อนมากครับ สามารถเดินทะลุมาได้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีวิวนะครับ นี่ ตรงนี้นะผมก็จะเป็นกุฏิพระเก่าครับผม แต่ตอนนี้คือได้ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ น่าเสียดายมากๆเนาะ นี่ครับ นี่คือเป็นไม้นะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นครับผมก็จะมีกุฏิอีกหนึ่งหลังครับ ตอนนี้ก็ได้ผุพังไปเหมือนกันครับ โอ้เนี่ยทางเดินคือเลาะริมหน้าผามาเลยนะครับผม ตรงนี้ครับ อ๋อ เหลือแต่โครงไม้ครับผม โอ้ สูงนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นทางเข้าไปเลยนะ ดูก่อนนะครับว่าเข้าไปได้ไหม โอ้เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นสะพานเป็นบันไดขึ้นมานะครับ นี่ ให้เราเดินเข้าไปด้านในครับผม เฮ้ย โอ้โห อ๋อ เหมือนจะเป็นทางเดินลงไปด้านล่างนะครับผม นี่เป็นรูลงไปเล็กๆครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นเศษไม้อยู่นะครับผม เหมือนเป็นสถานที่ที่พระท่านลงไปบำเพ็ญภาวนานะครับผม นี่ครับ โอ้ย นะครับ โอ้ สูงเหมือนกันครับ ตรงด้านนี้นะครับผมก็จะมีบ่อน้ำครับผมในช่วงฤดูฝนนะครับน้ำก็จะไหลลงมาตาม ก้อนหินครับผมก็จะไหลลงมากักเก็บไว้ตรงจุดนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นมาครับผม นี่โอ้โหตรงนี้ก็ลมเย็นมากครับ และตรงจุดนี้ครับผม เป็นถ้ำมหาสมบัติครับ ตรงหน้าถ้ำจะมีหินนะครับผม หินก้อนนี้เหมือนรอยเท้าเลยเนาะเป็นเหมือนเท้าเลยนะครับผม นี่ ตรงนี้เหมือนมีการขุดเจาะนะครับ นี่ครับ ตรงถ้ำแห่งนี้ครับผม มีเรื่องเล่าตำนานครับ เชื่อกันว่าเป็นถ้ำนะครับ มหาสมบัติครับ ภายในถ้ำนะครับ ผมเชื่อกันว่ามีดอกบัวทองคำนะครับ ผมอยู่ในถ้ำนะ ตรงนี้จะเป็นทางลงไปยังด้านล่างครับผม แต่นะครับผม มีค้างคาวเยอะครับ ด้านบนนู่นครับ ค้างคาวเต็มเลยครับผม แล้วก็มีขี้ค้างคาว อือหือ เยอะมากครับ โอ้โห ปกตินะครับผมทางลงไปนะครับผมจะใหญ่กว่านี้ครับผม แต่พระที่ท่านมาเจอรูปแรกนะครับ ท่านกลัวจะมีคนลงไปขโมยแล้วเกิดแบบอ่าเสียชีวิตนะครับ ท่านจึงนำหินนะครับมาปิดปากทางถ้ำไว้นะครับผม น่าจะมีคาถาอาคมนะครับผม ก็เลยไม่มีใครได้พบเจอดอกบัวทองคำนั้นอีกนะครับผม ผมก็เลยไม่ขอลงไปนะครับ ถ่ายให้ชมแค่ปากทางเข้าถ้ำนะครับผม นี่ และด้านข้างกันฝั่งนี้ครับ จะมีทางเดินไปยัง สถานที่ที่พระท่านนะครับมาปรากฏครับผม ตรงนี้ดูลึกลับมากนะครับ เดินมาถึงจุดนี้คือนึกว่าจะไม่มีทางเดินต่อเนาะ นี่ครับ ต้องเดินมาฝั่งนี้ครับผม เชื่อว่า หลายๆท่านน่าจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมจุดนี้นะครับ นี่ โอ้ทางเดิน นะครับ เย็นมากครับ เป็นทางเดินแคบๆนะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้โห เย็นมากครับ อ๋อ ก็คือมี เป็นรูเล็กๆหลายรูอยู่นะครับผม เสียงค่อนข้างสะท้อนนะครับในจุดนี้ โอ้ ครับ ตอนนี้ผมเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ครับ ตรงนี้จะมีการต่อเติมครับผมทำเป็นกุฏิพระครับ โอ้โห เป็นจุดที่พระท่านมาปักกลดนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปครับ มีเสื่อนะครับผม มีผ้านะครับผม โอ้โห สาธุนะครับ ตรงนี้มีพระเก่าด้วยครับผม คือสถานที่จุดนี้นะครับ เป็นที่สัปปายะมากๆครับ ตรงนี้สามารถเดินทะลุนะครับผมไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ สามารถเห็นวิวได้เลยนะ ตรงนี้ก็แปลกอีกที่หนึ่งครับผม ตรงนี้จะมีอาสนะครับ ครับ ตรงนี้จะมีเป็นระเบียงไม้นะครับผม ที่ยื่นออกมา แล้วก็สามารถเห็นวิวด้านล่างได้เลยครับผม โอ้โห สวยมากนะครับ ด้านล่างจะมองเห็นพื้นนะครับผม จะเป็นเหมือนทางเดินจงกรมของพระท่านเลยครับ ตรงจุดนี้ครับผม ลวดลายของผนังถ้ำนะครับผม เป็นเหมือนหลุมครับ ตรงจุดนี้ครับผม อ๋อ ตรงจุดนี้นะครับ พระอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นเหมือนพระพุทธรูปนะครับผม ตรงตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นพระพุทธรูปที่เป็นปางสมาธินะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ลองจินตนาการดูนะครับผม เหมือนไหมนะครับผม นี่ โอ้ ผมว่าเหมือนนะครับ คือจุดนี้นะครับผมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อ๋อ เงียบมากครับผม ได้ยินแต่เสียงจักจั่นนะครับ ร้องเนาะ ตัดขาดจากโลกภายนอกเลยครับถ้ำนี้ ปกติแล้วนะครับ ถ้ามีคนมาเที่ยวเขาก็จะอยู่แค่ถ้ำฝั่งนู้นนะครับผมจะไม่มีใครเข้ามาฝั่งนี้ได้ครับ เพราะว่าไม่มี ไม่ค่อยมีใครรู้จักครับ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ หลวงปู่มั่นนะครับ ท่านเคยมาจำพรรษาอีกหนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์หลายท่านครับที่ขึ้นมาพักปฏิบัตินะครับผม อืม อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนรูลงไป อ๋อ นะครับ อืม โอ้โห ตรงนี้เป็นเหมือนระฆังเลยครับผม เสียงอะไร อ๋อ เสียงแมงข้างบน โอ้โห ฝั่งด้านนี้นะครับผม อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีความเชื่อว่าเป็นรูพญานาคครับ นี่ โอ้ ตรงนี้ก็เย็นเหมือนกันครับ มีลมพัดออกมาครับผม เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ อื ตรงนี้เหมือนมีรูปครับผม คือรูปอะไรนะครับ อ๋อ อันนี้คือเป็นรูป การผ่าท้องหรือเปล่า เนี่ยครับผม อันนี้เป็นเหมือนกระจกเลยเนาะ จะมีชื่ออยู่นะครับ มีเทียนพรรษาครับผม มีลมเย็นๆพัดออกมานะครับ ตรงนี้เย็นมากครับ ตรงเนี้ยเหมือนมีการเขียนอักขระเลยเนาะ เหมือนจะมุดไปได้อยู่นะครับผม ดูลึกลับซับซ้อนครับ หินก็เหมือนมีการนำมาตั้งไว้เลยเนาะ
เข้าไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม โอ้ ข้างในคือเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรมมากๆเลยสาวพันธุ์
โอ้ค่ะ
แปลกมากเนาะ เดินแบบทะลุไปฝั่งนู้นฝั่งนี้เรื่อยๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นรูปทรงคล้ายๆเจดีย์เหมือนกันนะสาวพันธุ์นะ
อืม
เนาะ อืม
ตรงนี้นะสาวผู้พันว่าเหมือนแบบปากงู
เนาะ
นะตรง
อ๋อ
อันนี้จมูกนะนะเป็นปาก
ผมว่าถ้าสถานที่อย่างนี้ก็คือถ้ามีคนรู้จักเยอะเนอะน่าจะดังอีกครั้งเลยนะสาวพันธุ์นะเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะขนาดเรามาครั้งแรกก็คือไม่เหมือนกับที่หาข้อมูลมาเลยเชื่อไหมสาวพันธุ์
โอ
คือก่อนผมจะมาผมก็ดูคลิปก็เป็นเหมือนอีกอย่างหนึ่งนะ
้
แต่พอเรามาจริงๆก็คือโหมีอะไรแบบลึกลับซ่อนอยู่นะครับ มีอ่าหินคล้ายนั่นคล้ายนี่นะครับที่ไม่มีใครรู้จัก เราก็มาถูกจังหวะมากๆนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าพระอาจารย์ท่านก็ใจดีมีเมตตามากนะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าอ่าเป็นยังไงนะครับ ประวัติที่ฟังมาจากชาวบ้านอย่างนี้เนาะนะครับผม
ชาวบ้านที่พระอาจารย์ท่านได้ฟังก็เป็นคนที่ริเริ่มก่อเอ่อเขาเรียกอะไร
เป็นคนที่มาสร้าง
ใช่ค่ะ
มาสร้างบันไดสร้างเนี่ยเทพื้นเทอะไรนะฮะแต่เขาก็ไม่เคยเห็น
ใช่ ใช่
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับถ้ำภูสีแก้วแห่งนี้นะครับผมเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นนะครับท่านเคยมาบำเพ็ญภาวนานะครับมาจำพรรษาอยู่นะครับผม แล้วก็มีเรื่องราวตำนานต่างๆนะครับผมมากมายเนาะมีหินที่เหมือนหัวงูหัวพญานาคด้วยครับผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับจุดนี้ครับ แล้วก็ด้านบนนะผมจะมีหน้าผานะครับผมชื่อว่าหน้าผากลับใจนะครับผม ก็เป็นจุดที่หลวงปู่มั่นนะครับท่านได้เทศนาธรรมนะครับให้ชาวบ้านที่กำลังคิดจะฆ่าตัวตายนะครับผมกลับใจนะครับผม จนไม่คิดฆ่าตัวตายนะครับผมเขาจึงเรียกว่าผากลับใจนะครับผมสาเหตุที่เรียกว่าถ้ำภูสีแก้วนะครับผมก็คือภูเขาลูกนี้นะครับ จะมีการพบเจอนะครับแก้วเสด็จนะครับที่ลอยออกจากภูเขาจุดนี้นะครับไปยังเขาลูกอื่นนะครับ บางครั้งนะครับลอยข้ามไปยังฝั่งลาวนะครับผม นะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับก็คือดังมากนะครับชาวบ้านก็คือไปเชิญนักข่าวมานะครับมารอถ่ายแก้วเสด็จนะผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่มีใครเคยเห็นแสงแก้วเสด็จออกมาจากบริเวณนี้เลยนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เมื่อก่อนก็มีคนมาทำบุญมา วัดเนี่ยเยอะมากเนาะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครมานะครับผมในวันที่ผมมาก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยครับ คลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมอ่านคนลงป่าด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับผมที่คอยสนับสนุนการเดินทางนะครับผม ของพวกเรานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ